ค่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงค่ะตึงเข้มกำลังนะคะหลังจากที่มีคนร้ายเนี่ยป่วนในพื้นที่ของสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะหลังจากที่มีการ save ในเรื่องของจะนะนะคะในพื้นที่ของโรงงานอุตสาหกรรมที่จะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะก็ตอนนี้เนี่ยมาถึงในพื้นที่ของจังหวัดยะลาแล้วก็มีการพ่นสีค่ะที่ถนนแฮชแท็กว่า Save จะนะค่ะ ที่ด่านตรวจสเตงค่ะขาเข้าเมืองยะลานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยเฉพาะกิจตำรวจยะลา เก้าหนึ่งหนึ่งสอง เรียกตรวจเข้มบุคคลรถยนต์ค่ะรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยรวมทั้งวัตถุสิ่งของต้องสงสัยค่ะพร้อมกับถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนต้องสงสัยไว้ทุกคันเลยตามมาตรการรักษาความปลอดภัยเขตเมืองป้องกันคนร้ายเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ค่ะเพื่อที่จะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชนสืบเนื่องจากเหตุการณ์คนร้ายนะคะลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่อสชุดคุ้มครองตำบลกาลิซาบนถนนพื้นที่บ้านบุเกสามีตำบลตันหยงมักอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะก็โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยชุดหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาลายูบางกอกอำเภอเมืองยะลานะคะได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายค่ะไม่ทราบกลุ่มแล้วก็จำนวนเขียนข้อความค่ะว่า Save จะนะเป็นกำลังใจให้ชาวจะนะบนถนนบริเวณ สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตงบ้านพงยูไรอำเภอเมืองยะลาค่ะทางด้านของพลตรี ขออภัยค่ะพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะคะผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็สั่งการให้จัดชุดตรวจชุดสกัดค่ะพื้นที่แปดอำเภอของยะลาเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบบุคคลรถยนต์รถจักรยานยนต์วัตถุสิ่งของต้องสงสัยอย่างละเอียดที่จะเข้ามาในเขตย่านชุมชนการค้าป้องกันการสกัดกั้นคนร้ายที่อาจจะฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบตอบโต้เจ้าหน้าที่ได้ค่ะ